อ่าเริ่มหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชม
กับท่านทุกคน
พบกับน้องฟิวเจอร์
พบกับน้องวิกเกอร์
อีกแล้วนะครับ
อีกแล้วค่ะ
หันหน้าดูกล้องตรงนี้ลูกนี่ดูดูกล้องตรงนี้ วันนี้น้องฟิวเจอร์จะมารีวิว
วันนี้น้องกิ๊กจะมารีวิว
โต๊ะสนุกเกอร์
โต๊ะกระลูกเกอร์
จากร้านยี่สิบบาทนะครับ
ดักดานที่สิบบาท
ไหนมาดูสิตอนนี้น้องฟิวเจอร์กำลังจะประกอบขาโต๊ะสนุกเกอร์นะครับอันนี้คือขาโต๊ะสนุกเกอร์ ขามันมีกี่ขาลูกหนึ่งสองสามสี่มีสี่ขา ใช่ไหมถูกต้องอ่าขามันก็จะอยู่อย่างนี้ลูก
โอ้ยหยุดเดี๋ยวก็กันดีก่อน
หลุดเลย ครับ ใส่ให้แน่นๆลูกใส่ได้ไหม ไหน นั่นได้ละ เออไม่ต้องกดแรงแล้วมันเจ็บมือ
ไป
ทีนี้ก็เอาพื้นของโต๊ะสนุกเกอร์อันนี้มันเป็นพื้น
เอาไปครับ
มาใส่อย่างนี้
ไม่ต้องกอด นายมีแต่ลูกมัน
นี่ครับ ทีนี้เราก็เอาอันนี้เขาเป็นเป็นที่จัดวาง จัดวางเอ่อ ลูกสนุกเกอร์นะฮะ
เฮ้ย ไม่ต้องเอาไก่อันนี้มาไก่ลูกอะไร
ครับ
นี่อย่างนี้ เป็นอันนี้
ครับเอาลูกไปวางข้างบนลูกตัวนี้
นายมีนี้ด้วย
ครับมันมันไม้สนุกเกอร์
นายคนนี้
ทีนี้เอาลูกมันขึ้นมาวางวางไว้บนโต๊ะสนุกเกอร์ก่อนครับ
เออช่วยกัน เก็บขึ้นมา นี่ไงได้แล้ว
ครับทีนี้เราก็เอาเอาที่จัดวางลูกมันนะฮะ ตัวนี้
อืมไม่ใช่
เอามาวางนี้
เอาไว้ไก่ลูก
เอามาเรียงก่อนนี้ลูก นี่เขาเอามาเรียงอย่างนี้เห็นไหมพอเรียงอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยถอดออก มันก็จะเป็นทรงเอออ่ะทีนี้น้องฟิวเจอร์ก็เอาไม้สนุกเกอร์
อันนี้
ไม้อันนึงมาให้พ่อเออันนึงเอาคนละไม้อ่าน้องฟิวเจอร์ก็ให้น้องฟิวเจอร์เล่นก่อน
ไป
น้องฟิวเจอร์ต้องดีดให้มันลงหลุม แทงสนุกเกอร์ก่อน
ได้แล้ว
นี่
ของเพไม่ได้ น้องก็ได้
นะ นะให้น้องฟิวเจอร์ยิงสิ
หัวก็ติด นะ ก็ไม่อยู่ของอันเลย
เหรอ
ใช่นี่กับเพ
<laughs>
บ้ากระเป๋ายิงกูก่อนบ้ากระเป๋ายิง
ทีนี้ตาพ่อเอ จุบ
บ้ากระเป๋ายิงกู
จุบ <laughs>
เอ้ยได้เอ้ยไม่ได้ เอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันโดนเดียวเมื่อกี้
เหรอลูก
ใช่กอดเข้าไป
ปากกระเป๋าจริงจุบ
แล้วกระเป๋า
นี่ อันนี้เราแกะพลาสติกออกแล้วแล้วก็เอาเราก็เอาไปทิ้งขยะนะครับเด็กๆครับ อ่านี่คือตัวโต๊ะสนุกเกอร์
เดี๋ยวก็เอาทิ้งกระดาษก่อนนะ
ครับอ่าน้องฟิวเจอร์ก็จะไปทิ้งขยะ
อันนี้น้องแก้กับแม่เอาทิ้งกระดาษกับเอาเปลือกมัน
ก็ วันนี้ก็ขอรีวิวแค่นี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น กันอย่างจริงจังแล้วนะครับ บ๊ายบาย